โมทนาสาธุผู้เสิร์ฟอาหาร เนี่ยกรรมวิธี ไผ่ละจีไข่อยู่นะ อ่าเก็บให้หมดขยะไว้ให้เหลือบ่ให้เทวดาเพิ่นตำหนิเราได้
ไม่เอานี่ผิดกว่า
ไม่สุกเหรอ
ไม่เอานี่ มันงามนะสู่ออกอ่ะเอานี่
บอกอันนี้เป็นข้าวดงหมดละเขาสุกละ
ขยะอันนี้ก็ใส่ไปเลยแม่อ่ำเนี่ยถ้าใส่ทีละชิ้นมันจะควันแหง
ไอ้ไอ้นี่ยังมีข้าวอยู่สามบ้างนะคุณแม่
เดี๋ยวเอาเข้าเอาคนคุณแม่
ใส่เขาอยู่ใส่
เขาใช้หลามเอาครับเอออันนี้ใช้ใช้หลามแล้วครับ
นี่
ใส่เขาอยู่ใส่
เนี่ยครับ
นี่คุณแม่
โอ้นึกว่าเป็นขยะ
เพราะมันไม่สุก โอ้ย
ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไอขึ้น
มีน้ำ
มันมีไอขึ้นก่อน
ครับ น้ำมาพวกเราได้ยังไม่ได้ พวกพวกเราไม่ได้ก็เอาไป
เราจะฟ้าของมันนี่
เอาไปทีละ
หืมอะไรลูก
เอาไป น้ำมาขอกันครับ แล้วบอกว่าน้ำบ่ได้ก็เอาไป
นี่เด้ ยังไม่ทันได้แจกนี่มีอยู่นี่
บ่ครับน้ำร้อนครับ
เช้าสุดท้ายที่สิบหกจะรับอาหารก่อนเคลื่อนย้ายทัพค่ะ
นั่นก็แม่นเดี๋ยวนี้ให้
อันใดอันเนี้ย เนี่ย
เออนี่บ่แม่นบ่
อันอันมีฟ้าปิดนะเขาอ่ะ
เนี่ยอันนี้แยกแยะอันนี้
เออเออ
เออฉะนั้นนะเออให้มันให้มันไอขึ้นฉะนั้นเดี๋ยวก็สุก
อืม
ให้มีไอขึ้นก่อน เข้าตีนพยายามเข้าตีนมันจะไปเข้าปลายไป เออถ้าเข้าตีนไล่มาไอมันขึ้นเห็นนะ
ว่าไงหนูนอนอยู่นั่นแหละ
คุณแม่ซื้อยังคุณแม่
อันนี้ซื้อบุญสวย บุญสวยมัน มันเอาตีนออกก่อน บุญซอยมันมันจังบ่ตาย
บุญช่วย
ส่วนข้างล่างนั่นสายฟ้ากับสายฝน มันเกิดท่ามกลางสายฝน ตอนมันออกนั่นฝนตกสะสะสะลูกไอ้บุญสวยข้างล่างสองโตน ส่วนบุญสวยเนี่ยมันเกิดจากเพชรสยาม
เออของเทแล้วนะ
อืม สุกนะ ไว้ฉะนั้นนะเอาไว้ก่อนหลัง
เออเอาเอา
นี่มัน
เออ